สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงค่ะ ย่าหนิงก็มาหว่านปุ๋ยนะคะ หว่านปุ๋ยข้าวนะคะ พอหว่านปุ๋ยข้าวเสร็จแล้วตอนนี้ย่าหนิงก็หาปูแล้วก็หาเก็บผักบุ้งนะคะ นี่ค่ะ หาเก็บผักบุ้งก่อนกลับบ้านนะคะ จะเอาผักบุ้งไปทำอาหารเย็นนะคะ แม่บอกว่าผักบุ้งเป็นบำรุงสายตานะคะ ย่าหนิงก็กินมาแต่เด็กค่ะ แม่เลี้ยงผักบุ้งนี่แหละค่ะ ถึงได้โตนะคะ กินผักบุ้งนะคะ โอ้โห เก็บผักบุ้งก่อนนะคะ ป่าผักบุ้งนะคะ นู่นนะคะ ผักบุ้งสวยๆ เลยนะคะ สาวปานบอกว่าให้เก็บเผื่อเลยนะ ย่าก็ว่าจะเก็บเผื่อสาวปานนะคะ เห็นผักบุ้งสวยนะคะ เก็บไปเผื่อเพื่อนๆ นะคะ นี่นะคะ ก็ป่าผักบุ้งทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ เก็บกินตลอดเลยนะคะ ยอดเรียวสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะ เอาไปลวก เอาไปผัดค่ะ ชอบกินผักบุ้งนะคะ เพราะว่าผักบุ้งแม่บอกว่าตั้งแต่เด็กนะคะ แม่เอาผักบุ้งให้กินตั้งแต่เด็ก บอกว่าผัดนะคะ แม่ก็จะผัดผักบุ้งให้กินนะคะ แม่บอกว่าอะไรนะ เป็นบำรุงสายตานะคะ นี่ก็ไม่รู้หรอกนะคะ ก็ได้ยินแม่พูดนะ ก็เลยติดมาตั้งแต่น้อยเลยนะคะ ก็เลยชอบผักบุ้งตั้งแต่น้อยเลย เลยชอบทานผักบุ้ง เห็นผักบุ้งไม่ได้นะคะ กินดิบก็กินนะคะ กินผัด กินลวก ลวกผักบุ้งนี้ก็น้ำร้อน 40 องศานะคะ ใช้ลวกพอดีบวบๆ นะคะ อย่าให้ผักบุ้งเปื่อยค่ะ พอดีบวบๆ จะเป็นวิตามินนะคะ ไม่รู้วิตามินอะไรแหละ <laughs> วิตามิน <laughs> ก็เราชอบเนาะ เราก็พูดไปนะคะ ก็พ่อแม่เราเคยเลี้ยงกับผักบุ้งเนาะ <laughs> นี่นะคะ ผักบุ้งที่นานะคะ ไม่ได้ปลูก มันเกิดเอง ผักธรรมชาติ คนอื่นเขาก็มาเก็บนะ เขาก็มาขอเก็บนะคะ นี่สงสัยเขามาเก็บไปแล้วนะคะ บอกขอเก็บผักบุ้งหน่อยนะ ได้เลยได้เลย ใครอยากได้มาเก็บเอาเลยนะคะ สาวปานบอกว่าไกลเก็บมาเผื่อหน่อย ยายซอก็ให้เก็บไปเผื่อ เก็บไปเผื่อก่อน แต่ก่อนตรงนี้ดำนาใส่ข้าวดีดี ปีนี้ไม่ไหวนะคะ ไม่ไหว ก็เลยไม่ได้ดำ ดำเอาแค่แถวแถวนี้นะคะ นี่ถอนหญ้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เสร็จเฉพาะตรงนี้นะคะ เหลืออีกตรงนู้นนะคะ วันนี้ก็หว่านปุ๋ยไปแล้วนะคะ ใช้แบบประหยัดนะคะ หว่านกระสอบเดียวนะคะ ทั่วเลย เอาน้อยๆ หว่านเยอะไม่ได้นะคะ ปุ๋ยแพงค่ะ เก็บจะตรงนี้ก่อนนะคะ มาเก็บตรงนี้ก่อน เก็บกองไว้แล้ว ก็จะมาเอาผักบุ้งนะคะ หาปูด้วย จะหาปูด้วย ฝนตก ฝนตกเมื่อตะกี้นี่ค่ะ นี่ค่ะ หนองผักบุ้งนะคะ นี่คือหนองสระผักบุ้งนะคะ หว่านปุ๋ยเสร็จ โอ้ย เหนื่อย เหนื่อยนะคะ วันนี้ไม่ได้ไปขายหอยค่ะ เหนื่อย พอพักเหนื่อยแล้วก็มาหว่านปุ๋ยนะคะ หว่านปุ๋ยนาเสร็จไปแล้วล่ะค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เก็บผักบุ้งไว้แล้ว หญ้ากองไว้ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ เอาไปฝากเพื่อนๆค่ะ เห็นผักบุ้งสวยนะคะ ก็เลยเอาไปแบ่งให้เพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆอยากได้ก็แบ่งให้เขานะคะ เต็มคุเลยนะคะ ยอดสวยๆเลยนะคะ เต็มคุเลย สาวปานบอกอยากจะเอาไปผัดนะคะ เก็บไปเผื่อ โอ้โห นี่คือหนองผักบุ้งนะคะ เอาไว้กินนะคะ เผื่อเพื่อนๆชาวบ้านขอก็จะได้ อ๋อ ปู ปู ปุ้ย ปู ปู ปูก็เยอะนะนี่ นี่ อุ้ย ไหนล่ะ ปูก็เยอะนะคะ ลูกหอยก็เต็มไปหมดนี่ ไม่รู้ลูกหอยอะไร ลูกหอยเชอรี่หรือเปล่า ลูกหอยขมหรือเปล่า ไม่รู้นะคะ นี่เต็มเลย ไม่รู้ลูกหอยอะไร ฝนก็เพิ่งหยุดค่ะ หาเกิบใส่รองเท้าก่อน กลับแล้วค่ะทีนี้ เก็บผักบุ้งเสร็จแล้วก็จะกลับแล้วนะคะ เย็นนี้ก็คงจะนอนพักผ่อนแล้วค่ะ ไม่ได้ขึ้นไปกรีดยางนะคะ เพราะว่าเราจะกรีดคืนหนึ่งคืน พักหนึ่งคืน ตากล้าไม่ได้ดำเลยนะคะ กลับแล้วนะคะ หลังจากที่ใส่ปุ๋ยเสร็จแล้ว ก็เก็บผักบุ้งหาปูนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะกลับแล้วนะคะ นี่ค่ะ หว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว กระสอบปุ๋ย นี่ก็คือผักบุ้งนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับแล้วนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ